อย่างกูนี่นะ มึงเกิดมาพร้อมคุณไสยจริงๆ รอแป๊บหนึ่ง เมียฉันจัดการให้หมดแล้ว เขาว่ากันว่าที่เนี่ย ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก จะมาแก้ปัญหาให้พวกเราเอง
หรอ ฉันว่าที่นี่น่ากลัวกว่าเรื่องที่พวกเราเจอมาอีกนะ
หยุด
มากันแล้วเหรอ ไอ้พวกคนบาป เห็นบาปของพวกเองกันหรือยังล่ะ
เห็นแต่ก้นบ่อเนี่ยแสบตาจะตายอยู่แล้ว กล่าวอะไรเยี่ยงนั้นคนบาป โอ๊ยโอ๊ย
ท่านชี้โทษมาเลยดีกว่าว่าพวกเราทั้งห้าทำผิดอะไร แล้วควรจะแก้ยังไง
มันก็เป็นเพราะว่ามีใครบางคน อยากเห็นพวกเอง ผ่านพบกับความทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสหนักข้อขึ้นไปอีกไง
ฮะ แล้วผมไปทำอะไรกับใครไว้ครับเนี่ย โอ้ชีวิตที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วอะแล้วทำไมจะต้องมาโดนทำโทษแบบนี้จะต้องโดนอีกถึงเมื่อไหร่อะท่าน
ข้าจะบอกให้นะ พวกเองทั้งห้าเนี่ย เหมือนรวมเอาความผิดพลาดของทั้งจักรวาลไว้ด้วยกัน เอง คือพวกทำชีวิตไร้ค่า เอง คือพวกทำชีวิตประมาท เอง บาปที่ทำให้คนอื่นเจ็บ
ขากูเป๋ขนาดเนี้ยกูซวยสุดแล้วมั้ง
มึงไม่ต้องเถียง เอง
ครับ
คือพวกมัวเมาอบายมุข และเอง คือพวกทำตัวอาเพศ
อาเพศอะไรอีกสมัยนี้ก็ยังเหยียดกันอยู่อีกเหรอ
เออใช่ชี้หน้าด่าคนอื่นฉอดๆแบบเนี้ยปากเสีย
อุ้ยเอ้ย
ท่านฤาษีช่วยพวกเราเถอะนะคะดิฉันไม่อยากอยู่ในสภาพนี้แล้ว
วิธีแก้ล่ะ บาปของพวกเองน่ะ ทำให้ไม่สามารถย้อนกลับไปยังจุดเดิมของตัวเองได้อีก แล้วถ้าพวกเอง ไม่สามารถก้าวผ่านหลุมดำมืดในจิตใจของตัวเองได้แล้วก็ อย่าหวังเลยว่าเรื่องมันจะจบ ไม่มีทาง